วีระคาร์เซอร์วิสครับโฟล์ค คาราเวลนะครับ ที ไฟว์ นะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับหก speed คันนี้พยายามจะขับมาจากพนัสนะครับชลบุรี แต่มาไม่ถึงนะเกียร์หยุดวิ่งซะก่อนนะครับเราต้องขึ้นรถสไลด์มานะครับ เดี๋ยวจัดการดูแลให้นะครับ โฟล์ค คาราเวล ที ไฟว์ นะครับคันนี้หก speed นะหก speed อะไหล่มีทุกชิ้นไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้ยกมาจากพนัสนิคมนะครับ วีระคาร์เซอร์วิส อาการเกียร์วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างตอนนี้ไม่ไม่วิ่งแล้วนะขับมาจากพนัสออกมาจากพนัสได้ไม่กี่กิโลเองนะฮะหยุดวิ่งซะแล้วนะขึ้นรถสไลด์มา โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ วีระคาร์เซอร์วิสซ่อมเกียร์ออโต้โฟล์ค คาราเวลทุกรุ่นนะทุกรุ่นทุกปีเลยนะครับ ทุกรุ่นทุกปีนะครับ อะไหล่มีทุกชิ้นไม่ต้องกลัวนะ สมองเกียร์นะสมองเกียร์ ที ซี เอ็ม วาล์วบอดี้ หรืออื่นๆนะทุกชิ้นของ ตัวเกียร์นะมีทุกชิ้นเลยไม่ต้องกลัวจบแน่นอนที่นี่นะครับ